ถ้าดูภาพวันแรกกับวันนี้มันแตกต่างกันกับฟ้ากับเหว
จนถึงณบัดนาว ลุงพลป้าแตนเป็นคนฆ่าเด็กชมพู่หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าว
เฮ้ย
ผมยังมั่นใจว่าไม่ใช่
คุณก็ยังยืนยันว่าไม่ใช่
ผมยังยืนยันว่าไม่ใช่พี่
อุ๊บวิริยะจนถึงวันนี้คุณเสียกับเขาแล้วเนี่ยลุงพลป้าแตนเป็นคนฆ่าเด็กชมพู่หรือเปล่า
แม่แม่แม่หมอปลาพูดซะขนาดนี้ต้องฟังให้จบกันนะครับผมกับช่อง YouTube Arca ได้ฟังกันเลยจ้า
และลุงต้องระวังยูทูบเบอร์
สรุปยูทูบเบอร์เป็นสายสืบเว้ย
เป็นสายสืบหรือเปล่าไม่รู้แต่หาว่าผมอะไปติดเครื่องดักฟังเขาอะ
เออ
แล้วเหตุผลที่คุณเข้าไปช่วยเหลือลุงพลตั้งแต่ครั้งแรกเพราะอะไร
เพราะผมบอกแล้วว่ามันมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งให้ผมลงพื้นที่เพราะว่าคดีเนี้ยมันไม่สามารถหาวัตถุพยานหลักฐานอะไรได้เลยก็อาศัยเรื่องความเชื่อนี่คือประเด็นแรกเราไม่ได้ไปเกาะเราไม่ได้ไปปิง แต่ไอ้พวก เอฟ ซี ข้างไข่เขาเนี่ยมันมาดูข่าวที่หลัง
เอฟ ซี เลยนะคะ
ข้างไข่
ไข่
ก็คุณมีไข่หรือเปล่า
ติดเขา
อีปา
ครับ
คนเป็นพ่อแม่งไปอยู่ตรงขนาดนั้นน่ะ
ก็ผมกล้าพูดเลยพี่มดดำตอนนั้นนะนะ คนในประเทศไทยอ่ะไม่มีใครหวังดีเท่าผมอ่ะ
โอ้โห
ผมกล้าพูดเลย
มึงเป็นคนดีขนาดนั้น
ใช่
ควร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 ฉันเลยแบบเป็นพิธีกรชั้นสูงอ่ะ คุณคุณเป็นคนดีขนาดนั้นเลย
ไม่ผมว่าหวังดีกับเขาผมกล้าพูดเลยตอนนั้น
เขาเป็นญาติมึงช่วงไหนไปหวังดีกับเขาอีป้า
ก็ตอนนั้นไงคุณพี่
อ๋อ
ทำไมทำไมถึงต้องหวังดีกับเขา
ตอนนั้นทำไมถึงอยากไปช่วยเขา
คือเราเห็นภาพเขาไม่หมาตั้งตัวมันก็ยังไม่มองตอนที่เขานอนอยู่ในเปโกนหัวแล้วตอนนั้นคือกระแสสังคมเนี่ยก็จะมีบอกว่าจะมีหมายจับนู่นนี่นั่นเขาไม่มีใครเลยพี่ ถ้าดูภาพวันแรกกับวันนี้มันแตกต่างกันกับฟ้ากับเหว
จนถึงณบัดนาว ลุงพลป้าแตนเป็นคนฆ่าเด็กชมพู่หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าว
เฮ้ย
ผมยังมั่นใจว่าไม่ใช่
คุณก็ยังยืนยันว่าไม่ใช่
ผมยังยืนยันว่าไม่ใช่พี่
อุ๊บวิริยะจนถึงวันนี้คุณเสียกับเขาแล้วเนี่ยลุงพลป้าแตนเป็นคนฆ่าเด็กชมพู่หรือเปล่า
เขาไม่ใช่คนทำแต่อาจจะรับรู้
เฮ้ย
แต่อาจจะรับรู้
แต่อาจจะรู้ว่ามีใครทำ
แสดงว่าพี่อุ๊บกำลังจะบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเหรอ
ฉันไม่ได้พูดเธอพูดเองนะ
หนูถามพี่ว่าใช่ไหมไง
ไม่ใช่
เนี่ยคุณฟังดีๆนะฮะวันนี้ทฤษฎีสองคนนี่คือเสีย
จับเครื่องจับเท็จฉันเหรอ
คือเสียกับ
นี่คือหักกับลุงพลแล้วไม่เอาแล้ว
ขออีกครั้งหนึ่งลุงพลป้าแตนเป็นคนฆ่าชมพู่ไหม
ไม่ครับพี่
โนบิ
ผมยังเชื่อว่าลุงพลและป้าแตนเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
เฮ้ย
หรอ
เฮ้ย
พี่อุ๊บ
ก็เชื่อแต่อาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไป
ไม่อยากติดตามทะเลาะกันเรื่องอะไรช่างแม่งแล้ว
ทนายโนบิ
โนบิโนบิ
โนบิโนบิหน่อย
เออทำไมคุณถึงมั่นใจว่าลุงพลป้าแตนไม่ใช่คนฆ่าเด็กชมพู่
เราเชื่อว่า ความรู้สึกส่วนตัวจากที่เราไปคุกคีแล้วก็ลงพื้นที่นะครับได้มีการเข้าไปพูดคุยแล้วก็เก็บข้อมูลหลักฐานโดยสัญชาตญาณของการเป็นทนาย แม้ว่าผมจะอายุยังน้อยแต่ว่าผมเชื่อมั่นในตัวความของผม
ทำไมวันแรกคุณถึงเดินเข้าไปแล้วบอกเฮ้ยจะอยากไปช่วยลุงพลเพราะอะไร
ผมไม่ได้ไปเองนะครับ
เออ
เนี่ยคนที่ใช่ผมไป
อ๋อนี่เหรอคนนี้เหรอ
หมอปลาชวนเหรอ
ผู้ชักนำเข้าสู่วงการ
ผม เองเพราะฉะนั้นเขาเรากลัวว่า
กลัวอะไร
เขาจะมีหมายแล้วก็เอาทนายเนี่ยเขาให้คำปรึกษา
เออ
คือบอกแล้วผมเป็นห่วงเขาที่สุดตอนนั้น
จริงๆ
แต่ตอนนี้ไม่นะ
จริง ๆ ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะจริงๆณตอนนั้นน่ะเขาประกาศว่าจะหาทนายดังระดับประเทศไปช่วยลุงพล
ใครอีก เออ
ซึ่งผมเนี่ยเดินทางสะดวกสุด เพราะว่าอายุยังน้อยแล้วก็เรียกว่ายัง
แล้วก็ลงพื้นที่
อ่าลงพื้นที่บ่อย
ไม่ต้องตัดอืม
นะ ก็เลยให้ผมไป
เออแต่คุณก็ไปเป็นทนายให้กับลุงพลสักระยะหนึ่งสุดท้ายผมก็บอกเฮ้ยไม่เอาแล้ว
บายดีกว่า
ถอนตัวเพราะอะไร
คือคือมันเป็นเรายังไม่เป็นทนายลุงพลยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลย
อ๋อ
เราใช้คำว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
อ่า
ถูกไหมฮะณตอนนี้ลุงพลก็ยังไม่เป็นผู้ต้องหานะ
อ่า
จนถึงณตอนนี้
แต่
ณตอนนี้
คุณก็ถอนตัวไงทำไมคุณถึงถอนตัว ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะช่วยเขาจริง
มันต้องเท้าความไปว่ามันเกิดความแตกแยกระหว่างหมอปลากับลุงพลช่วง
ๆเพราะเรามาจากหมอปลา
เสียกับเขา
ใช่
หมอปลาก็เลยพาพวกกลับหมดเลย
เขาเสียกับคุณ
ผมอยู่เฉยๆเขาอยู่ของผมเฉยๆนี่พี่
เขาหาว่าคุณไปติดเครื่องดักฟัง
นั่นแหละหาว่าทำไสยศาสตร์ เอฟ ซี เขาบอกออกห่างๆเพราะหมอปลามาทำไสยศาสตร์ได้
แต่วันนี้จริงๆแหละภาพที่หลาย ๆ คนค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์กับกิริยาที่ลุงพลทำกับนักข่าว
เออเหวี่ยงนัก
เพราะเราไม่เคยเห็นภาพนี้เลยจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นตั้งแต่แรกๆไหม
มาอยู่ ขอ คำตอบทั้งสามท่านเพราะว่าเรื่องเนื้อหารายละเอียดทั้งหลายตีเรื่องอะไรไปเปิดดู YouTube โหนกระแส
เออ
เขาสัมภาษณ์ไปหมดแล้ว
เราขอนอกเรื่อง
ฉันขอนอกถามจริงๆ วันนี้ทำไมลุงพลถึงอารมณ์เสียเกรี้ยวกราดตลอดเวลาตอบ
อะไร
ผมคิดว่านั่นคือตัวตนแท้จริงเขาออกมา
เอาเหรอ
แล้วที่เรารู้จักเขามาเกือบปีอะเธอ
พี่เอาง่ายๆเลยกับผมเขายังทำได้ แต่ไม่ได้ทำด้วยกำลังแต่ใช้สื่อในการเล่นงานผมแต่นักข่าวมันจะเหลือเหรือพี่ ขนาดผมปกป้องเขาถ้าเป็นแทบตายผมยังโดนนะ
ลุงพลในสายตาคุณในความที่คุณรู้จักมาเกือบสองร้อยกว่าวันเขาเป็นยังไง
ก็อย่างที่เห็นตัวเนี้ยครับ
นี่คือตัวตนลุงพล
ใช่
อ้าวแล้วสมัยก่อนเตางอยกับจินตราพูดลาบ
เออ
ผมมาบอกเขาว่าลุงจำไว้นะ ลุงต้องทำให้คนสงสารเรา อย่าเอาท่าแท้ก่อนที่จะเป็นคดีความมาเกี่ยวข้อง
นี่ไง
ไปบอกเขา
coaching เขาไง coaching เขาไง
ผมไม่ได้ชิ่งผมอธิบาย
ไปเป็นโค้ชเขาไง
ต้องเป็นคนที่น่ารัก
เอาแล้วเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แบบนี้เขาอาจจะบันดาลโทสะแล้วทำให้
ก็เจ้าแม่ลงวันนี้ทำไมคุณไม่ฟัง
อีปามึงพูดไปเรื่อยเปื่อยมึงตอบให้ตอบคำถามจะตอบ
ตอบคำถามก่อน
เป็นไปได้ไหมอ่ะเพราะเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะ
พอคนละพี่น็อตพอมีชื่อเสียงพอมีเงินทอง ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไง
ลุงพลมีเงินถึงล้านยัง
อันนี้ผมไม่ไม่ทราบ
ถามตรงนู้นเดี๋ยว
แต่ถ้าเปิดรับบริจาคเกินล้าน
ฉันว่าเกิน ห้า ล้านในความ
เกินห้าล้านเหรอพี่อุ๊บ
ฉันว่าเกิน
อุ๊บกำลังจะบอกว่าลุงพลมีเงินเงินเป็นห้าล้านแล้ว
เกินในความคิดนะ
ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น คุณรับงานให้เขาถึงเหรอ
รับงานก็เกือบถึงแล้วค่ะ และจาก เอฟ ซี ข้างไข่ทั้งในและนอกต่างประเทศอีกอะแต่เขาเขาทำไมไม่กล้าแสดงล่ะคะ
ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าลุงพลจะมีเงินห้าล้านบาทจากจากไม่ถึงหนึ่งปี ดาราบางคนของฉันเล่นละครได้ตายยังไม่ถึงล้านกันเลย
คือ เกิดจากความสงสาร ทุกคนสงสารนะคดีนี้นะเออ
เอาแค่งานที่พี่อุ๊บหาให้เขาแล้ว
ก็เป็น
ทั้งหมด
ก็เกือบล้านนะเป็นสิบกว่างานและที่ cancel ไปก็สิบกว่างานตอนนี้
คือถ้ารับทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะมีสองสามล้านสำหรับพี่อุ๊บคนเดียว
ใช่ใช่แล้วไม่หักเลยนะฉันไม่หักสักสลึงเลย
อันนี้คือทำให้ฟรีไม่หักค่าหัว
ไม่หักเลยไม่หักสักสลึงดูแลทุกอย่างเหมือนหมอปลาหมอปลาเอารถรับส่งมีคอนโดให้อยู่เราทำด้วยใจ
โอ้ยให้คอนโดเขาอยู่ด้วยเหรอ
ครับ
ใจดีจังเลยอ่ะ
คุณจะมาผมคอส
ใจดีอ่ะ
คุณจะมาผมคอสคุณมดดำ
ไม่ได้แขวนนะหมอปลาขาขอโทษค่ะ
คดีหน้าไปเจอคดีไหนกันเอาเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
หมอปลากระโดด
คุณคิดว่าลุงพลน่าจะมีเงินถึงฮะคุณเอาอะไรมาคิดมโน
จากอะไรเขาจะได้รายได้จากไหน
จาก เอฟ ซี อย่าลืมนะ เอฟ ซี ทั้งในในประเทศต่างประเทศ เอฟ ซี ข้างไข่เราเยอะแยะเพราะเราติดตามเรื่องนี้มาต้องหกเดือน
โอนเงินให้ด้วยความเสน่หา
บางคนนะเขาบอกเดือนละห้าแสนเลยค่ะหกเดือนเท่าไหร่คะมีบางคนนะคะ
ใครมี เอฟ ซี โอนให้เขาเดือนละห้าแสน
แต่ฉันก็ไม่มีหลักฐานแต่ก็มีคนพูดกัน
อ๋ออันนี้ก็ว่ากันแต่มันมีมันมีที่ เอฟ ซี โอนเงินให้จริงๆ
เขาเป็นแบบนี้นะสมมติว่ามันมีคนที่ว่าคลั่งเขาเนี่ยเขาก็จะทักว่าอดีตชาติเคยเป็นเนื้อคู่กัน
กับลุงพล
ก็ประมาณนั้นแล้วก็
ใครเป็นคนทัก
ก็ตัวเขานั่นแหละแล้วก็พยายามทักว่าเนี่ยต้องมีเกล็ดพญานาคมีดวงตาพญานาคนะพี่ต้องทำนะเขาเล่นจิตวิทยาแบบนี้
ลุงพลเนี่ยนะ
ใช่
แสดงว่าลุงพลเองก็ชอบเล่นไสยศาสตร์เรื่องไสยศาสตร์
เขาเชื่อเรื่องไสยศาสตร์
อ้าวถ้าอย่างนั้นตอนที่ชมพู่โดนตัดผมนั่นก็ไสยศาสตร์
แต่มันมีคนเชื่อมากกว่าเขาอีกนะเรื่องนี้พี่
จริงเหรอ
ในหมู่บ้านกกอกอ้าวคุณคิดดูคุณย้อนกลับไปสมมติคุณพูดอย่างนี้มาปุ๊บตอนที่ชมพู่เจอศพโดนตัดผมนะเว้ย
เออ
คนเชื่อว่าเป็นเรื่อง
วันนั้นมันมีการเส้นไหว้อยู่ข้างล่างเลยนะพี่วันที่เจอศพอ่ะ
เอาเหรอ
การทำพิธีเส้นไหว้ศาลปู่ย่า
อ้าวแล้ววันนี้คุณก็เลยบอกลุงพลก็เชื่อไสยศาสตร์ยังไงอ่ะ
ก็ลุงพลก็เชื่อ
ลุงพลบริสุทธิ์อยู่ไหมทุกวันนี้
เออก็เขายังไม่โดนตำรวจจับก็ต้อง
ลุงพลเป็นคนฆ่าเด็กชมพู่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยมันก็ยังมั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่ฆ่าเด็กชมพู่
เมื่อกี้คุณบอกว่ามีคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากกว่าลุงพลอีกคุณรู้ว่าเป็นใคร
ใช่
คุณรู้ด้วยเป็นใคร
รู้
แล้วคิดว่าคนนั้นเป็นคนฆ่าไหม
ต้องมีส่วนร่วม
ลุงพลรู้ไหมว่าใครฆ่า
ผมว่าเขาต้องรู้
ไว้
เพราะเขาเคยพูดกับผมว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาโดนจับเขาจะแฉแม่งทุกอย่าง
อ้าว
แล้วผมก็ถามว่าเอาลุงก็แฉวันนี้คุณจะแฉทำไมวันนั้น
ใช่โอ้ยตบมือค่ะ
อะไรคะ
ดีใจ
ดีใจ
ชอบใจ
คือยังไงคะ
พูดแทนเหรอพี่อุ๊บ
ทีมหมอปลา
เขารู้เหมือนกัน
ไม่ได้พูดค่ะ
คือยังไงคะไหนไหนลองพูดสิคะ
ไม่พูดค่ะเงียบค่ะใช่ไม่ใช่แค่นี้พอ
คุณ ตบมือ
ก็ดีใจแบบให้กำลังใจหมอปลาค่ะ
ผมก็บอกทนายว่าลุงกับพูดวันนี้ทุกคนก็ถามว่าทำไมลุงไม่พูดวันนี้
ทนายเคยได้ยินไหม
ใช่ถ้าพูดวันที่โดนจับมันจะมีผลอะไร
ทนายเคยได้ยินเหมือนกัน
ครับ
เขาพูดว่ายังไงอ้าวหัวเราะ
มันเป็นเรื่องของในสำนวนครับตรงนี้เราเราบอกไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องไว้ใช้สู้ในชั้นศาล
คุณจะไปสู้อะไรกับเขาอีก
ถึงผมวันนี้ผมไม่ได้เข้าไปแต่ว่าอย่างยังไงตรงนี้มันก็ยังเป็นประโยชน์ตัวกับตัวลุงนะครับ
เขาบอกว่าคนที่บ้านกกอกเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมู่บ้านเล่นเรื่องไสยศาสตร์หมดเลย
ค่ะ
มีความเชื่อมีความเชื่อ
ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อเรื่องไสยศาสตร์
เอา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 งี้ฉันพูดนะในฐานะที่รักจังหวัดเออในภาคอีสานนะ ทุกหมู่บ้านอ่ะเขาเชื่อหมดแหละ
ก็ทุกคนก็เชื่อ
ทุกคนก็เชื่อ
อย่าง
น้อยคนลุ่มแม่น้ำโขงอันนี้มุกดาหารนะเว้ยอีสานตอนบนเขาเชื่อเรื่องพญานาคกันอยู่แล้วพวกเธอเป็นคนแบบว่าฝ่ายภาคกลางคนอีสานเขามีความเชื่อเรื่องพญานาคเขากราบไหว้พญานาคกันอยู่แล้วอันนี้เราไปว่าเขาไม่ได้
แต่ในเรื่องของพิธีกรรมในการ
ไอ้ตัดตัดผมตัดอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่รู้
หมอปลารู้ไหมว่าตัดผมในพิธีไสยศาสตร์เนี่ยเขาทำเพื่ออะไร
คือมันเหมือนว่าเอาเด็กที่บริสุทธิ์ไปเซ่นไหว้ ผีอะไร
อ้าวอ้าวแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่า
หมอปลามีผมไม่ตัด
ชมพู่อาจจะเป็นเหมือนอาจจะสมมติฉันดูหนังเรื่องบูชายัน
เออ
ถูก
something like that
เอาเด็กไปบูชายันเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น
ว้ายอีปาจริงเหรอ
ประมาณนั้นจริงๆ
อีทนายตกใจทำไมคะทนาย ทนาย
สำนวนสำนวนพูดไม่ได้สำนวนตกใจเฉย
ทนายนั้นก็พูดไม่ได้มาออกทีวีทำไมคะ
อยู่ในสำนวนพูดไม่ได้
เดี๋ยวมีคนกฎหมาย สวยไปด้วย
พี่พี่จะเข้าพร้อมกันไหมล่ะ
ไม่ สรุป
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้คดีเยอะแล้วคดีเยอะแล้ว
ดิฉันตำแหน่งแล้วค่ะดิฉันไม่ไปค่ะ
รวบตึงเหรอครับ
ติดตำแหน่ง
ดิฉันไม่ไปค่ะดิฉันตำแหน่ง
โดนเยอะคุณมดดำ
แล้วอีนี่ไปติดเลยงานงามเชียงใหม่อีกแล้วล่ะ
ฉันกลัวค่ะฉันประกันเองก่อน
มีมีสัญญาไงห้ามทำผิดกฎต่างๆนานาเดี๋ยวโดน
เอางี้กลับมาอย่าเพิ่งไปเรื่องอื่นเยอะ
เออ
คุณกำลังคิดว่าวันนี้ถ้าสมมติฉันไม่รู้อะฉันว่าคุณหนุ่มกรรชัยเขาสัมภาษณ์คุณหมดแล้วแหละว่าสาเหตุการทะเลาะกันอะไรเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงเที่ยงใครดูไม่ทันก็ไปดู YouTube เอานะฮะ คุณกำลังคิดว่าเด็กชมพู่นะวันนี้คุณพูดได้เยอะกว่าครั้งที่แล้ว เด็กชมพู่ตายเพราะถูกเหมือนพิธีกรรม
ใช่
บูชายัน
ใช่
มันยังมีอีกเหรอปา
เออพี่บางคนเชื่อขนาดที่ว่าอย่างชมพู่เนี่ย เกิดวันอังคารแค่วัน
วันเดียวกันเลย
แล้ววันที่เจ็ด เจ็ดก็เหมือนว่าเจ็ดวันแล้วมันตรงกับวันที่แข็งก็คือวันอังคารหรือวันเสาร์ในเรื่องตำราของความเชื่อของการ ใช้เล่นไสยศาสตร์
อ๋อเหรอ
หรือเอาวิญญาณตรงนี้ไปบูชาปู่ย่าตายาย
อ๋อเหรอ
ต้องเข้าใจว่าวันที่เจอศพน้องเนี่ยด้านล่างเขามีพิธีกรรมพวกนี้อยู่นะพี่ ถ้าย้อนเวลาไปอ่ะ
ต้องไปตาม
เกิดเดือนเดียว
อันนี้คือการบูชายันเพื่อให้กับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ
ประมาณนั้น
เป็นเรื่องทำปกติที่เขาทำกัน
คือไอ้คนเนี้ยที่ผมรู้เนี่ยตำรวจก็ยังเล่าให้ผมฟังว่าบุคคลคนนี้เคยไปร่ำไปเรียนนานด้วย
ลุงพลป้าแตนพ่อน้องชมพู่แม่น้องชมพู่รู้หมดไหม
ผมว่าเขาต้องรู้ฮะ
สดิ้งรู้ไหม
โอ้คนนั้นน่าเกิดจะรู้อยู่แล้ว
เอ้า
ไว้
เฮ้ย
แต่สดิ้งเนื่องจากเด็กไปไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จ
เขาเข้านะพี่
สรุปเข้าไหม
สรุปเข้า
เข้านะ
หนึ่งชั่วโมงพี่ที่ผมติดตามข่าว
หนึ่งชั่วโมง
เข้า
คือเหมือนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้เรื่องพวกนี้กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
คือพี่ไอ้คดีเนี้ยผมได้ลงพื้นที่มันมีการจ้างวานพยานแม้กระทั่งเขาเตรียมตัวว่าถ้าขึ้นศาลเนี่ยห้ามเอาพยานที่เป็นคนในสายเลือดเดียวกันเพราะศาลท่านจะไม่ฟังเขาวางแผนกันหมดแล้ว
ทำไมวันนี้กล้าพูดเก่งขนาดนี้ก่อนหน้านี้ไม่จะพูดเงี้ย
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วอ่ะ
ออกมาแล้ว
เขาไม่ได้ไปเสือกแล้วอ่ะ
เอาจริงกูสัมภาษณ์มึงมาสองสามครั้งปากมันอมสักเบืออยู่ที่อย่างนี้โอ้ยเราไป
น้ำไหลไปดา
มาบูชายัน
เยี่ยมเลยอ่ะ
กระโถนวันนี้มันกระโถน
กระโถน
มีทุกอย่างใส่ในกระโถน
ทนายเอาทนายมาคอย double check ว่าอันไหนจะโดนฟ้องหรือเปล่าอันนี้ไม่โดนฟ้องถูกต้องไหมคะ
เขาไม่แน่เหมือนกัน
ขอบคุณรายการดีๆขอบคุณรายการแฉด้วยนะครับบายจ้า